สบายดียินดีต้อนรับเขาสู่สองข้อมีนาสร้างโรงพยาบาลเด้อทุกคนก็คือนอล่างจ้าที่เราไปตักบานมาใส่บานมาทุกคนนอกกะที่พากันอาไปไปอาเอายาไปแจกไปยายนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้ก็คือพี่น้องมาเหือนก็คือมาแต่น้ำหยดทุกคนนาะมากะกเกบครบคนเลยทุกคนแม่อาแม่ป้าจันเลยอู้ไอตัวยังก็อยู่ในเบิดแต่ว่าอาเดี๋ยวสิเอายาไปให้อาแม่ปัาจันนะคะพวงอาหน้าเพิ่มสักม่ปีกอนทุกคนเนาะเพราะว่า เอาให้แบบอยู่ไกลๆก่อนเถาจะค่อยไปหย่าย,ยู่ทางไกลเลยก็จะไปหย่ายอยู่นอกทังทุกคนแต่ตอนนี้ซื้อไปเด็ดต้นตา,นตานะลแล้วก็เนี่ยผสมไปสุดข้าวทอตัวนี้เพื่อนเมียว่าทองเขาไม่ปาดอีก ยาเขาจะฟาก fc ฟ้ากมาทไทยยาเครื่องข้องใส่แม่นางก่อนแม่เอาแม่กกโทรโศัพท์ขึ้นอี่นี่เลยเนี่ยจิหมือนอ้๊ะฟ่านละอักษรโทรศัพท์ค่ะอ่ะมันะตัวบุรี่ยักใหญ่ของคุณหน้าพ้ายายาไ,ไปกินยังหอดินอย่างกัวดา อย่างตะวดาห่วที่ละเจ็บหัวลูกเายานหัวด้มาเขาเบื่อกับยงไปข้างบนขางโมโนางต้นน้อเนย่าล้างน้ำเอาอ่ะไอตักับเอ้อไปเอาโน่ป่ะเองอันนี้แม่ด่ยาเป็นพวกยาดันกปบบ้านนั้นอะเป็นยาล้างบ้านล้างเพ่ขนอ้มีโคบเลยลองเปิือกแกอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน ดขอบคุเดึงไปก็ได้แกะยาตั้งนิดปัดว่ากล้องจอกนกนี่เป็นบทพเอะยนอันนี้มันยาดำดำจีอยาทาดำแดงแกทองอึดทองฟื้นเอออันนี้ยาเซบ้าน มแต่ว่าเฮาวันที่หุกินมันด้วยไม่ได้น้อยอลยเยาเกเพที่นี่ยายาเกเพอันนี้เป็นยาเกเพอันนี้เป็นยาพาราตัวนี้ยาพาราตัวนี้ยาพาราแต่คือว่าก็ไม่ตี่ะพาราข้าวเอาไปใบรถไปนใบรถเลยิ้ทุกน ผู้งามผนัอย่าล้างบ้านแอลกอฮอล์อันนั้นเบตาดินล้างบ้านล้างผพาอันนี้อไหนามให้เม่นทาไมีแต่ยาแบบประเพณมาเป็นสุดนะยาละยางบ้านล้างเพามีภาติบ้านคดังไฟุ้นดังไฟต้มไก่ดังที่เตดต้มนอก ที่โคนละด้ี่งานอางไหนี่ทุกคนปะเดีย๋ยวเป็นเลาะใหญ่ๆกันอันนี้เป็นข้อไม่ปีพ้อแม่จำปีปะเพิ่อนอันนี้อันนี้เอาไปให้แม่ปีก่อนป้าทุกคนมาทาง อ้างอยมากโค้งประ่ีนเนาะต้านหลิ่นเส้กระบุกเยอ่อือเพื่อนอะไรนี่ยก็ซุนุงเหมือนเด็กน้อยสุนมุมคนาเนเด็กคนเชียร์น่ตู้เอาอยามาให้ ยาเอาขึ้นมาอันเอฟซีไปฝากมาฮะาให้ไตูให้พรได้เออปล่ปมอากมาเออปัญญมงจัดทุเด้อทุติีปากมาหมูมุเลยเด้อเฮ้ยดีมีแงมีอย่นี้มันกดอนงเอะแล้วเห็นหน้าเห็นตาเนอต่อไปทางหน้าเด้อสาทุอ่อฮับฮับพรอกันทุกคนทุกสีให้พร ปาปาทุกคนกระต่ายอย่างนี้คุ้มขนาดด้ซ้บาดแล้วก็เอามาเสรียงเอยาน้ปนม่จะอเไปาจะเอาไปเสิรอาไปสนอไม้มันเก่าจังเจอาจะเอาไปใสินอไม้หนักด้วย่ว่า เกลาปวนัล่ะตีปลายเนาะปลายปุ่นแต่ว่านอข้างนั่นก็คือเอาไบนอนปุ่นเอาเพ่นแบ่งไว้แล้ววะเออเอออางางอยู่เวณ่าดอกใหญเลยมั้งปอึ๊บพอดีมันมีเตจวันชิมไงทุกคนชิมไงมึงเข้ากันป้าอ่าอาบุญกัน้วคน กูอยู่บอ่อไอูอยู่บ่เม่ตูก็แม่งพ่นัาจบาน่ะเอาเอาคันอมไม่ไปทุอยาุอ่าขอบเจอด้อขอบใจเองนี่ขอบใจแต่ป่ะโอ้ยลืมโอ้กูรากแก็เปนยังดูบาลากออยู่เลเนาะ มัวขนกลับบิดไปเนเพราะว่าคณะเขาคาดว่าจะเอามาใหญ่ย้อลูสาวีนก็ยำมสบอป่ยผมตเทอกันคนเดี๋ยวจะไม่ไป่าซีานรคนนื่งไรคนนึงบุรสินะเรีวที่เขา็นอใหญพ่เขาจีนี่จะบอเออรตุก้คนเดียวคนยู่คนเดียวเอ้คนคนยู่นเงินล่ะจับประตู้าง่ยะ ประตูอย<โ>ู <boundaries> ่เงือนบโบอยู่ไปวัดติแม่บอกน่ายจะอยู่วัดเนาะโอ้หนักทุกคนอ้อกำลังกายแข่หนักบุญหนักบุญเหรอโอ้บุญเต็มอกเต็มใจคนบุญบุญเต็มเลยนี่มีจะบุญล้วนเนี่ฮะไปพาไปบนไรทางคณะทุกคนเอาไปเอาบุญอยู่บุญเอาบุญอยู่บ้านมาเลยกระเด็บมาบุญนุกคนเลยนะ เดี๋ยวะเาาไปเลเนาะเดี๋ยวเ,อา,ยเอาเไปเลใหญ่สามบานเ,เอาบาลงซีลดลไสลสลส้สิเลาูดดิโอ้โอหูดหอนเลยเนาะลงซีลงซีพันเอินไอหอเอินหอเอินตูนี้ให้ย,ยูบ่ ไม่หรอกา่บ้านแล้ววะโอ้โหแต่ก็ไม่ชวนี่นี่ได้ไหมบ่เออี่นี่กเธอเนอะไรเงี้ยเอามาแต่บ้านไม่หรอเฮ้ยตัวนี้กันโอ้ถบนง่าทุกคนละไหมเหมาะเออตใจคนณานักบนคือีหนาไล้แต่สิอยากพูดไปจากม้านยังไงหนึ่งดูคนักบลงจ้าาพี่น้ำมากินผักบลงอันนั้นเป็นเขือน

ในตูอยูบอกเข้าไปเข้าไปในเด้อเขาทีนะเอาอยากมาหนอะเอาทีเข้าหรไม่เลอยเอายางงอซนมันจะซ่ามันจะไถลรันเป็นยาดิบเป็นเบยดก็อดดินตีจากแก้อะแกไอ้ต่ยาล้างบาดล้างอย่างยาดมยาอย่างอืมก็เจอ

ยาอันคือจะสูงไอ้ที่กับยาอัน้เดนเอืออันยาที่เก็บนี่ไม่ไใช่ไอเนาะเป็นเก็บเนาะใช่ไหมไอโอ้ยไอเนาะแม่เราบอยอยาอยาที่เก็บเนี่ยนะตะขาบน,นาตาข่าห้าตัวนะ,ะไปกันต่อนั่นคนน,น,นี้นะเท้าบุกเที่ยที่แว่าอันนี้ ก็จะไปเวียไว้เลี้ยงงูเลี้ยงคัวทีนะเราจะได้แบบยาดมอยาบินแกวินเนี่ยค่ะนะก็จะเป็นแบบยาเซ่บอบากโดใหญ่เนี่ยค่ะนะแกก็บ่ค่อยมีเนาะอยากดคตงเนาะใ่ยากเลียงขวอยาซายทางเล็กก็ทามามื่อกี้มันขิ้นอันพวกอันพวกเม่ที่เพิ่นจะเลี้ยงขวเพจะบริไปเนาะมันนีเนาะตอนนี้มันจิ้มพวข้วมาท มิตรูอุ๊ยอันนี้ข้อมข้าประตูนี่ต่ไม่ตรูกงจะมียาอันนี้ไหมวะเอายามาให้ยาดียาตัวนี้ยาอันนี้อยาโม้อยาโม้อยาล้างบ้านยาคลายยาีลายดีไอหึงยาจิตรพ่อยาจิเฉพาะกระเพาะนี่อาไว้ให้เจ้าอาจจะดมให้เจ้าไว้ดมไปเลี้ยงควายน้าเราไปดมเลี่ยนควายอันจินเหียนไว้ไปกันเด้อ เราใหญ่ไปอีกเด้อกเลยายเนาะอ้นาย็นคยนคุณจริงต่อแนก็คือนำใจโอ้คงลมน่าเอามาใหให้ซื้อไม่น่ายังสึกว่าอิ่มอุ่นอิ่มอุ่นอิ่มออิ่มใจแห่งนคุอันพูดที่ะจฟ้ามานี่คือสิมีขุนสูงแหงเนาะแม่นแบบฟ้ามาไล่แห่งน ดูกล้องังหกกล้องคุณโอ้พอรียูตนีอรยู่ตี้นกนกข่างเนาะตุ๊กต้อล่อนมีตูนี่ให้ต้ัไงไีวนี่ทำอะไรจู่ไปสบานแดงโอ้โอเคอเ ราบเราพุดคำโมไปขอบใจเอเด้อเลยขบเจอขอบเจอเจีเป็นฝากไหมใ้ผุ้ท้าอยู่บ้านเลยสี่ละลายเด้อไปเจ็ดเจ็ดเจ็ดกับตัวนั้นี่ละยันเดี๋ยวัวน้ออก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดียที่ลงเพราะมีอันอนั้นนออันตัวนี้มานี่จะตัวเดียวเนาะจากาดี่เก็บ จะเอืนตะขาบเอือนพิเศษอผู้เทากินกันก่อนเลยกินอะไรกแปลกนปเออข้าเห็ดเนาะอ่ตัวนี้มีมากปะบุกัตติบุกัตติเล่นมัง้ายใช่ไหะางนอกไปตัวนี้ ข่างไหตูเอายามาให้เอายามาให้าแหนเดก่าลางบ้านลางแพ่ยาดีเราดีไอทำยแก้ไขยาดีไอยาลางบ้านลางแพ่อดเด็ดีบ็้ามาให้ไปถ่ายม่ใช่บ่อมาแชะ ขับก่อนอล้วกันทุกคนไปกันด้วยตู้วดดีไปกันต่อ้นาปนเก่นออเ มันลื่มมดจี้อ่นะมัน้ี่เาอ่ะอี้จีจกรอันทันห้าอ่างนี่ยห้ากล้องตัวนี้วายัอยักยังก็บน่ะตู้้นหรอ ชิคาา้าส่องปีดละวะแค่น่ะอเออชิค้า,าปีอืมปีจิเลยมาเออมามาส่องมาจาก่งอ่ะเดี๋ยวจมาจากซ่าหม,มานะี่ชิ้าปีนี้ปีเดียวนีย่ยเนตูยนะ้ยีอ้ม่หมาัน่องมาจโซ่มา,สาสเดินแป๊ดเ,เนาะ่สาสองอามาจาซ่าน่น อยมยุนี่ปั้นสักข้าวซ่องปีแล้วคือยางหูยางหูจะขวนยางหูกดเธอเลยยางหูขวนจะขวนจะได้เรียนเลยไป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  จะดีเด้อเป็นจาลางบ้านล้างแค่อยางน้ะคือว่าใครเอาแค่ไอ้แกนํา้องมัับก็หมกกับเจอะไอไปคือคนอยู่บ้านเนาะ ห้งระตู้ห้ประตู แถวว่ะไปตอนักสร้างกองคือน้องางเขามมีพ pues like ่อไดก่อนออโอ้เอาคือเอามาายวะ่ตัว่ะเนาะเฮ้ ถ้าไม่ส่วนเลยคก็ไดอเอาอเอครื่องแจกเอาเงพกเออยายายาเ้าประตูนั้นคุณ่ก็คืเงินบนนอกจวันตั้งแต่กล้องทุกคนว่าตัวนี้กล้องงามขนาดบูงวาอยู่ไหนใส่่าอันเบอนี้คล้ายๆอ,อยู่ไนอันนั้นเนาะน,นี่เรงกระถานเนาะแม่บ,บอกเพื่นว่าไงบงและ ขัดท้าวใอยูในสร้างคาถานด้วบาลแล้เพื่นต้องเก็บแล้วหนึ่งขาดาวใอยู่ในสร้างคาถา,ลลอออาอน,าานอันผู้ที่เพื่อนฟ้งมานนหน้าจะ,ะเป็นเองบอเป็นงาพ่อเป <c oughs> อ็นคูบ่าวแบบมุคือกัดน้องเพราะว่าอันก็หากระหับต่อจ้าหนุมตุกคนต,ต่อกระับต่อมาเจ้าหนุตุกใส่แล้วพยายาอ้อบานขึ้นเีือนุกคนสุดละสุด่ร่างอีกละลองทำตัวนี้โอ <c oughs> ้ตัตวไั้หวั ต้ห่ไปออกมึงเ่รออู้ตแ้แขกานอกบ้านนี่เหาอตอนนี้จังมากเดืดแบบนี้ประตูเ้อาะหยนีเอาให้เราเลยไหมข้าวขาประตู อ่าโมเมนตอย่าตนนนคอมมีตู้นั้นเอามเออ้องูตู้พูดเอเออตนนั้นให้เพื่อนเขาเเจอเนอลยอนี้สิ่งน้อก่อกานเนี่ยให้่งนี่ยาล้างบาดล้างอย่างอย่าเอาไปย่เไอเกไอัน้ก็อยาสูงบองอื้อองเฟ์นี่ขนาดอยาล้างบาดลงแ่เน่ย เจอหดเอาไปให้เงินเห็นน่ะให้เนอยาล้งบารล้างแค้นนี่หอ่ะล้างบาล้างบามันบ้ากระล้างกระจาแก้ไขจาอันนี้ก็ยาแก้ไขอันนี้น่ะจาพิษอันนี้น่ะคือการเยอะขะาดคือการอันที่ยาจากบท้องจะเป็นกระเพาะท้องอืดทองเฟ้อจะอินเซื้เบาจะเหล่าข้าม เอาเป็นเหลือไว้แม่เป็นน้ำเป็นเบตตาดินเป็นน้ำแดงบางบ้านบางทอ่ไ้ก็เจ๊ทมันไคือการเบิดอยู่ในกองน่ะไปเดี๋ยวไปไคุณกองนี่งานนี้เดยวบอกอะไรอาวิแม่ดูยา คนก็ชิลทายแล้วโมเวหมดละไม่ค้ิดว่าเขาไม่ตรวจอยดิอย่า้อเลยอันม่ย่ว่แกรองเสียินี่มีตันนี้มันยาขี้เยบเออยาขี้เมันเป็นยาอมแต่ว่าสำหรับเป็นางหูสุดไว้คิวแต่ว่าผู้เทาผู้แกงเพิ่มมากเลยแต่ตัวนี้ดีมันจะเป็นยาอมเกอไอ้ขนานี้ มีจากเม็ดง่งนะเนาะเข้าทางแน่อมคาวละสอหักสเม็ดมีจากเม็ดนึงบางส่นอุ๊ยตากอุ่นๆจากนั่นาอู้ชิจินอันนี้อันนี้อะรนะวันที่เจ็เป็นเจ็ดกว่าคนที่อมสบายน่อยนหาสูคือควรย่า ยาไทยยาไทยนันี้มันโดนเฮงด้เนาะเฮเบิ้งจักส่องเลน,นะเราจะได้ว่าอันยาเอาอเราจะยาแพนโบราพยายามให้พยายามให้เืยอข้าม่ไปขายแตรมีว่ายาอะไรยายาอุ้มยาเจ๊ไข่เจไอเลยจ้ะเปไป็นยาล้างบ้านล้างเท่เลยนะทุกเก็บพวดนี้ยิ่งเข้านา ช่มเข้าอ่ะ้ยอันี้มันใหญ่่เอตัวอะไรี่ม่เลยอ่านเบิกันแหะตองรออ่านมัเป็นไอ้ก้วยปเสดหลหข่าอนเคมยามอ่เก็บคออันยานี้มีพาราตามาห้ารมิลลิกรัมอ้กินยาน้อยส้าปวดลืมไข้อยายาแกพวดแกไข้นะ ใหญ่ตัวเรื่องอยาคูปดปกไขอันนี้กเป,กปก็นยายาปกติอันนี้กันอันนี้ก็ยาแกลคขยเ,เ,เหมือกันอมอืมกเานากย่ขำหนมูลูกเต่าลูกปลาเขาเป็นเข้างนอกข้างี้ยังมีคูปเปอราตัวติดบ,บา้บบาจะมีเดินเราดุเรื่องนอนได้กมือลูกเต่า จะไปเิดได้แ hmm. ล้วน้ำใกได้นัเจมี s <S right. ่หาลู่แตนนันนี้แหละเนาะพเกศสินเนาะย่างไปไก่แส่กระปวดแค้งปดข้าทุกคนมันยางไว้ข้าคอมันป็นกระดุกยางมีนมันก็เมื่อยเนาะอ้งคนนั้นนึกก็เมื่อยละทเนีกินโอ๊ยแม่แก้มป้าข้าป้ามาเ้อปออข้าป้าเหอว่นนี้นี่อันตัวยาอมเจ็บคอขนนี่อัอมเท่ไอเป็นไงะนา ตัวตาคาบีนะตาค้าบีก็ชอบฮู้งจะจะอมเกไอน่เนาะโดยตัวนี้ชอบฮู้งเด้อเหมือนดีลูกเ้ยทุกคนฟันป่าไหลคนหนีเคราะห์กแก่ได้ไหมคนเนาะแต่ว่าเราเกแก่บากคนก็แ้่งแห้งเลยทุกคนเลี้ยงวัวเลี้ยงควยาเราะหแก่บาคนกับแบบแขงแหง เล,งงเลี้ยงงัวเลี้ยงควอยเลาะตามทุ่งให้ทุ่งนาแต่ว่าเพ,พื่อแก้บางขุนก็เจ็บเส้นเจ็บเอ็นน,นะเจ็บเจ็บเส้นเจ็บเอ็นค่ะไปใช้ก้าบุคไคอยได้นะอยางนี้ก็ยังจะเป็นยาปิดเจ็บประยุทธ์เหมือนกันเพราะว่าจะไน้อง้กินแตนน่นี้เนาะเพราะว่าพี่น้องมาเหินพี่น้องมาหยามเหินก็คือน่าจะได้เห็นย่างซูอันคุณกินเหออเรอไปเกินกัน นี่ทุกคนล่างจับไปแจ๊กใจยามาคนน้องก็คืออ่ะแจ๊กใจหยุดยู่แต่ทางในบ้านทุ้องแต่ว่านอกบ้านก็คืออ่ะยู่ทางเป้งก็คือยังบ่ทันได้เอาไปคนน้องเนื่องจากว่าไม่ห่วงกาพี่น้องมาย่องมาหยาดคนน้องก็คือเฮ็ดเนื้อครบเรากินซุปมันกินก็คือขดไล่แหงเมื่อกี้ทุกคนมีน่ะก็ไปยอดอ่าเออไปอ่าไปแจ๊กยาหมาแล้ะกันมีน่ก็เข้ามาในเหือนคนน้องกะกะเกี่ยมเห็ดครับไม่กินแล้วก็กินข้าวกินน้ำมากกันแล้วเมื่อกี้อ้าวท้เกือก็ร้อ ก็ได้เตะบ้านหะอืออีโค <c oughs> ตวนี้คือนี่เปลี่ยนสำหรับทุทกคนเนื่องจากว่าสิไปอ่ะกีดจางทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าอ่ะมันมีเดปร,ราแฟแจงมาแล้วทุกคนเนาะการเบื้องสูงก็น,น่าจะามีฝนลนะถ้าเอาตอนนี้ไม่นตอนแรงกคือสิบุไดเพราะตอนแรงก็คือฝน,นมากมายตลอดทุกคนนี่ค่ะต้นตานรับมีทุกคนเนาะรับมีแดดแล้วก็สิพากันอ่ะเข้าไปส่วนใหญ่เลยไอ้ก็สวัสดีครับกองเด้ สวัสดีครับเด้คุณอะเป็นมาไทมาทวะา <c oughs> จนข้าทรงอีทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิปราใหม่เลยทุกคนเนาะจัได้กะอ่ะขอบใจแห่ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผูกแกเป็นบทนนทุกคนเนาะที่แบบว่าอ่ะคนฟากใหญ่เนี่ยมาให้ทุกคนเนาะกคนนะ็กคือเอาเอาไปแจกยก่แต่ทุกคนทุกคนเดียทุกคนก็นคือแบบสิสิส่งไปว่าดีใจแห่ทุกคนในบ้านอ่ามียุกมีใหญ่เนี่ยไปติดบ้านติดเหื่อนอทุกคนเพราะว่า ซื้อยุกซื้อยาเดี๋ยวนี้ก็แพงแผงทุกคนเลยพอแบบมีคนมาให้สีก็ต้องแบบได้ฮับใบทุกคนเนาะฮับใบว่าเอาไปติดห่อติดเหงื่อใบแบบยามจำเป็นแนวด้ามากระมีทุกคนเนาะมาในคลิปนี้มีหนาจะได้ข้อตัวลาไปก่อนทุกคนใครที่มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มินาคลิปต่อไปในเด้อทุกคนเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้มีหนาจะได้ข้อตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย